สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ride and Reel ช่องที่เราจะพาทุกคนไปสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆกับโลกของยานยนต์ที่เต็มไปด้วยความเร้าใจ เรื่องราวขององค์การขับขี่ที่ไม่ใช่แค่การเคลื่อนที่ แต่คือศิลปะความรู้สึกและวิถีชีวิต Ride and Reel เชื่อว่ารถทุกคันมีเรื่องราวที่น่าสนใจ และวันนี้เรื่องราวที่เราจะเล่ามันไม่ใช่แค่ตำนานธรรมดา แต่มันคือการกลับมาของไอคอนที่สร้างปรากฏการณ์ในโลกสองล้อมาแล้วครั้งหนึ่ง และตอนนี้พร้อมจะจารึกตำนานอีกครั้ง นั่นก็คือ Ducati 916 รุ่นปี 2026 สำหรับคนที่หลงใหลในเสียงคำรามของเครื่องยนต์ ความงดงามในการออกแบบและเอกลักษณ์ที่ทำให้หัวใจเต้นแรงเพียงแค่ได้มอง Ducati 916 คือหนึ่งในชื่อที่ไม่อาจลืมได้ มันไม่ใช่เพียงมอเตอร์ไซค์แต่มันคือผลงานศิลป์ที่กลายเป็นมาตรฐานของความงามและความดุดันไปทั่วโลก ครั้งแรกที่มันเปิดตัวในยุค 90 มันได้เปลี่ยนวิธีคิดของทั้งวงการ ว่ามอเตอร์ไซค์ไม่จำเป็นต้องแค่แรงหรือเร็ว แต่ต้องสวยงามจนสามารถกลายเป็นไอคอนเหนือกาลเวลา และวันนี้ Ducati ตัดสินใจฟื้นคืนชีพตำนานนี้ในโฉมใหม่ปี 2026 ที่มาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยแต่ยังคงรักษาวิญญาณความเป็น 916 ไว้ครบถ้วน ลองนึกภาพตามนะครับ เมื่อคุณยืนอยู่หน้ารถคันนี้สิ่งแรกที่คุณสัมผัสได้คือเส้นสายอันเป็นเอกลักษณ์ Ducati 916 ในปี 2026 ได้รับการตีความใหม่ให้เข้ากับยุคสมัย ไฟหน้าคู่ที่โด่งดังถูกออกแบบใหม่ให้โฉบเฉี่ยวขึ้น ใช้เทคโนโลยี LED Matrix ที่สามารถปรับแสงอัตโนมัติตามสภาพถนน แต่ยังคงโครงร่างคลาสสิกที่ทำให้แฟนพันธุ์แท้จำได้ทันทีว่านี่คือ 916 แฟริงด้านข้างยังคงรักษาสัดส่วนที่เน้นความโค้งเว้าเหมือนร่างกายของนักกีฬาที่กำลังเคลื่อนไหว และเมื่อแสงตกกระทบสีแดง Ducati Red ที่เป็นเอกลักษณ์สะท้อนประกายเหมือนเลือดที่สูบฉีดในเส้นเลือดของนักแข่งทุกคน ส่วนโครงสร้างเฟรม Ducati ใช้โมโนคอร์อบอลูมิเนียมที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม ทำงานร่วมกับสวิงอาร์มเดี่ยวที่เป็นเครื่องหมายการค้าของ Ducati ซึ่งไม่เพียงแต่ให้ความงามในการมอง แต่ยังช่วยในเรื่องขององค์การควบคุมที่มั่นคงและแม่นยำ ระบบกันสะเทือนด้านหน้าใช้โช้ค Öhlins รุ่นใหม่ที่สามารถปรับได้ทั้งแบบอัตโนมัติและแมนนวลทำให้ผู้ขับขี่เลือกปรับตามสไตล์การขี่ได้ทันที ไม่ว่าคุณจะวิ่งบนถนนในเมืองทางด่วน หรือแม้กระทั่งสนามแข่ง หัวใจสำคัญที่ทำให้ Ducati 916 ปี 2026 แตกต่าง คือเครื่องยนต์ Desmosedici Stradale V4 ความจุ 1,100 ซีซีที่พัฒนามาจากเทคโนโลยี MotoGP ให้กำลังสูงสุดมากกว่า 215 แรงม้าพร้อมแรงบิดมหาศาลที่ตอบสนองทันทีเพียงบิดคันเร่ง Ducati ใช้ระบบวาล์ว Desmodromic ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของแบรนด์ เพื่อให้การเปิดปิดวาล์วทำงานได้สมบูรณ์ในรอบสูง ส่งผลให้เครื่องยนต์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพตั้งแต่รอบต่ำจนถึงรอบสูงสุด และเสียงของมัน เชื่อว่าหลายคนคงรอที่จะได้ยิน เสียงคำรามจากท่อไอเสียที่ปรับแต่งพิเศษทำให้ทุกครั้งที่กดสตาร์ทคุณจะสัมผัสได้ถึงพลังงานที่ไหลผ่านตัวคุณ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ของ Ducati 916 2026 ก็จัดเต็มเหมือนการรวมซูเปอร์คอมพิวเตอร์ไว้ในมอเตอร์ไซค์คันเดียว ไม่ว่าจะเป็น Traction Control Wheelie Control Slide Control Cornering ABS และระบบ Quick Shifter รุ่นใหม่ที่ทำงานทั้งขึ้นและลงเกียร์โดยไม่ต้องใช้คลัตช์ หน้าจอ TFT ขนาด 7 นิ้วความละเอียดสูงทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางควบคุมข้อมูลทั้งหมด ตั้งแต่โหมดการขับขี่ที่มีให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Race Sport Touring หรือแม้กระทั่ง Urban ไปจนถึงการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเพื่อดูแผนที่ ฟังเพลงหรือรับสายโทรศัพท์ หนึ่งในสิ่งที่ Ducati ภูมิใจคือการออกแบบที่ให้ผู้ขับขี่รู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับรถ เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้มีความบางกระชับแต่ยังคงความสบายเมื่อขี่ทางไกล แฮนด์บาร์และตำแหน่งวางเท้าถูกปรับมุมให้เหมาะสมกับการควบคุมอย่างมั่นใจบนสนามแข่ง แต่ก็ยังไม่โหดเกินไปสำหรับการใช้งานบนถนนจริง Ducati เรียกแนวคิดนี้ว่า Human Center Performance หรือสมรรถนะที่ออกแบบโดยคำนึงถึงร่างกายและความรู้สึกของผู้ขับขี่ นอกจากนี้ Ducati 916 2026 ยังใส่ใจเรื่องการระบายความร้อน เครื่องยนต์ V4 มีการจัดการอากาศที่ดีขึ้นด้วยช่องรับลมใหม่ที่ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ พร้อม fairing ที่ช่วยนำลมไหลผ่านไปยังจุดที่ต้องการ ไม่เพียงแค่ทำให้รถเย็นลงแต่ยังเพิ่มแรงกดที่ความเร็วสูง ช่วยให้รถเกาะถนนและมั่นคงแม้ในโค้งที่โหดที่สุด ถ้าเราพูดถึง Ducati แล้วสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือความรู้สึกพิเศษขององค์การเป็นเจ้าของ และ Ducati ก็รู้ดีว่าตำนาน 916 ไม่ใช่แค่รถแต่มันคือความฝันดังนั้นพวกเขาจึงมีเวอร์ชั่นพิเศษออกมาให้เลือกด้วย ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Standard ที่จัดเต็มทุกเทคโนโลยีอยู่แล้ว รุ่น S ที่มาพร้อมล้อคาร์บอนไฟเบอร์และชุดกันสะเทือนสเปคสนามแข่ง หรือรุ่น SP ที่ผลิตจำนวนจำกัดพร้อมหมายเลขกำกับ มาพร้อมกับวัสดุไทเทเนียมและระบบไอเสียจาก Akrapovic ที่ให้เสียงดุดันยิ่งกว่าเดิม และแน่นอน Ducati ไม่ลืมที่จะเพิ่มความพิเศษให้กับแฟนพันธุ์แท้ด้วยรุ่น Anniversary Edition ที่ตกแต่งด้วยลวดลายย้อนยุคเหมือนรุ่น 916 ดั้งเดิมที่คาร์ล โฟกาตี้เคยใช้สร้างตำนานใน World Superbike ทำให้เจ้าของรู้สึกเหมือนมีส่วนร่วมกับประวัติศาสตร์ที่ยังคงเดินหน้าต่อไป เมื่อพูดถึงการขับขี่จริง Ducati 916 2026 ถูกสร้างมาเพื่อมอบประสบการณ์ที่ยากจะลืม เส้นทางตรงยาวที่คุณเปิดคันเร่งเต็มกำลัง ความเร็วที่พุ่งทะยานขึ้นเกิน 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างง่ายดาย และในขณะเดียวกันเมื่อคุณเอียงเข้าโค้งตัวรถตอบสนองราวกับเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายคุณ มันไม่ใช่แค่การขับแต่เป็นการเต้นรำระหว่างคนและเครื่องจักร ทุกครั้งที่เข้าโค้งคุณจะรู้สึกว่ารถกำลังสื่อสารกับคุณ บอกให้คุณไว้ใจมันและเมื่อคุณไว้ใจคุณจะได้พบกับความสุขที่แท้จริงขององค์การขี่ Ducati สิ่งที่ทำให้ Ducati 916 แตกต่างจากมอเตอร์ไซค์สปอร์ตทั่วไปคือความสมดุลระหว่างความงามและสมรรถนะ ไม่มีแบรนด์ไหนที่สามารถทำให้คุณหยุดมองรถคันหนึ่งนานๆได้เหมือนกับ Ducati ไม่มีแบรนด์ไหนที่สามารถทำให้เสียงเครื่องยนต์เป็นเหมือนดนตรีที่คุณอยากฟังซ้ำแล้วซ้ำเล่า และไม่มีแบรนด์ไหนที่สามารถทำให้การเป็นเจ้าของรถคันหนึ่งกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณได้เท่านี้ สำหรับใครที่สงสัยเรื่องราคาแน่นอนครับ Ducati 916 ปี 2026 ไม่ได้มาในราคาที่ทุกคนเข้าถึงได้ง่าย แต่ Ducati รู้ดีว่าคนที่เลือกมันไม่ได้มองแค่ราคาป้าย แต่คือคนที่มองหาความรู้สึกที่หาไม่ได้จากที่อื่น Ducati ตั้งใจวาง 916 รุ่นนี้ให้เป็นเหมือนงานศิลปะเคลื่อนที่ ที่ใครได้ครอบครองคือการได้สัมผัสประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร Ride&Reel อยากบอกทุกคนนะว่า Ducati 916 2026 ไม่ใช่แค่การนำอดีตกลับมาแต่มันคือการพิสูจน์ว่าตำนานที่แท้จริงไม่เคยตาย มันเพียงแค่รอเวลาที่เหมาะสมเพื่อกลับมาเปล่งประกายอีกครั้ง และวันนี้คือวันนั้นวันที่ 916 กำลังจะสร้างความทรงจำใหม่ๆ ให้กับคนรุ่นปัจจุบันและอนาคต ทุกเสียงเครื่องยนต์ที่คำรามคือบทเพลง ทุกเส้นสายขององค์การออกแบบคือบทกวี และทุกครั้งที่คุณขับมันคือการสร้างเรื่องราวที่ไม่มีวันซ้ำ Ride&Reel ภูมิใจที่ได้เล่าเรื่องราวของตำนานที่กลับมามีชีวิตอีกครั้ง และเราหวังว่าคุณจะสัมผัสได้ถึงความพิเศษนี้ไม่แพ้กัน ก่อนจะจบเราอยากถามคุณว่าถ้าคุณมีโอกาสได้ขี่ Ducati 916 2026 คุณอยากพามันไปที่ไหนถนนโล่งยาวกลางภูเขาสนามแข่งที่ท้าทายที่สุด หรืออาจจะเป็นถนนสายโปรดที่คุณขี่เป็นประจำ คอมเมนต์บอกเราหน่อยนะครับ และอย่าลืมกดติดตาม Ride&Reel เพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆจากโลกของ 2 ล้อและ 4 ล้อที่เราจะนำมาให้คุณได้สัมผัสกันในทุกสัปดาห์ Ride&Reel ไม่ใช่แค่ช่องเกี่ยวกับรถแต่มันคือที่ที่เราจะเล่าเรื่องราวของความฝัน ความหลงใหลและเสียงคำรามของเครื่องยนต์ ขอบคุณที่รับชม Ducati 916 2026 ไปกับเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า Ride&Reel จะพาคุณไปเจอตำนานคันต่อไปสวัสดีครับ